ผม นายทิติพัฒน์เสมาทอง ในคนพื้นที่ บ้านเกิดอยู่ที่นั่นพ่อแม่อยู่ที่นั่นที่โนนมุ่นครับ การที่ เราร้องเรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นนี่ เรื่องมันยาวมากสิบกว่าปีแล้วครับที่ต่อสู้กันอยู่นี่ไม่ใช่ว่าจะมาเริ่มช่วงอาจารย์ที่มาถูกจับกับผม แต่ผมดำเนินมาตั้งแต่ ท่านชวลิตเป็นนายก แล้วก็นว แล้วก็ท่านทักษิณเป็นนายก ท่านชวลิตเป็นรองนายก ส่งเอกสารตรงนี้จน ผมท้อเลยที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เหลียวแลตรงที่ตามแนวชายแดนอธิปไตยของเราเลยตรงนี้ ครับทีนี้ ผม ก็เกิดที่นั่นโตที่นั่นแต่งงานกับ ทางลูกสาวของ นายหมาอันสมศรีผมก็ไปทำนาก่อน เขมรแดงจะมายึดกัมพูชาผมก็ไปทำนาอยู่ที่นั่นที่หลักสี่เจ็ดนาพ่อตาจะอยู่โซนด้านตะวันตก ของที่มีปัญหาเนี่ย นาพ่อตา จดหลักเขตสี่สิบหกแต่ไม่เอ้ยสี่สิบเจ็ดแต่ไม่ได้ระบุว่าจด หลักเขตแต่เป็นจดป่าป่านั้นก็เป็นเขตพื้นที่ของกัมพูชาที่เลยจากพื้นที่เราไปตรงนั้นทีนี้ที่ผม รวมพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนตรงนี้ ก็ได้นำส่งเอกสาร ไปด้วยกัน ทุกยากลำบากยังไงก็ต้องสู้ ชาวบ้านก็บอกว่า มันจะได้ หรือไม่ได้ เราก็ต้องสู้เพราะ อธิปไตยพื้นที่ประเทศไทยตรงนี้ด้วย พวกผมจะเหลือ ให้ปัน ให้ให้พิสูจน์หลักเขตเรียบร้อยพวกผมจะเหลือคนละเท่าไหร่กี่ไร่ผมไม่ผมก็ไม่มีปัญหาตามเอกสารเนี่ยถ้าทางรัฐบาลว่าเป็นที่กัมพูชาผมก็อยากจะให้ทางกัมพูชาเนี่ยเอ้ยทางรัฐบาลเราเนี่ย ผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่รักษาประเทศเนี่ยผบ.ทบ.กี่คนที่ผ่านมาสามสิบสามปีนี่ครับ ตรงเนี้ย ไม่ได้ได้เหลียวแลเลยตรงนี้
ครับตอนที่คุณวีระสมความคิดลงพื้นที่เพื่อมาสำรวจปัญหามารับฟังข้อเท็จจริงเมื่อเดือนสิงหาคมและถูกจับไปครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ท่าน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 นายก ไปด้วยใช่ไหมครับ
คือคือคือตัวปัญหาที่จะเกิดนี้คือทางรัฐบาล ได้ประกาศใครมีนสคหนึ่งนสสองให้รีบยื่นที่จะออกโฉนดให้
ครับ
ที่ตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็ทราบก็รีบมาส่งที่ดินสาขาอรัญประเทศที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอยู่ที่อรัญประเทศ
ครับ
ก็ส่งกัน ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินนี้ก็นัดวันออกไปรังวัดเลยไปถึงนาเลย ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินนี้ท่านก็ดูผ่านทาง ภาพถ่ายทางดาวเทียมเรียบร้อยก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ก็ออกไปถึงที่นาเลยเจ้าหน้าที่ที่ดิน
อืม ครับ ครับ
ก็ไปวัด จะไปวัดพอไปถึงลวดหนาม ที่ส่วนลวดหนามตัดที่มันเหลืออยู่คนละเล็กละน้อยมันก็ไม่ได้เต็มพื้นที่ตามที่เอกสารสิทธิ์เรา ตัวเลขที่ว่ากี่ไร่กี่ไร่ ก็เหลือคนละเสี้ยวทางเจ้าหน้าที่ที่ดินก็บอกว่า วัดไม่ได้ ถ้าวัดกัมพูชาไม่ให้เข้าไปวัด ไม่ให้ข้ามลวดหนามไป พวกแฟนผมพวกเครือญาตินี่ ก็จะข้ามลวดหนามไปวัดทหารไม่ยอมเลยลากปืนมาใส่เลย ว่าที่กัมพูชานะที่ไทยนะอยู่แค่ลวดหนามนะแนวลวดหนามแต่มันไม่มีลวดแต่มันมีแนวหลักเสาปูนมัน เป็นรูปๆไปตามแนวตามทางประเทศเขาเขาก็ทำกินทำนามาถึงชนหลักเสาปูนเดิมที่ว่าทางรัฐบาลเราไปวางไว้ที่ไม่ถูกจุดแต่ที่แรกครับ ถ้าวางถูกจุดแต่ที่แรกนี่ประเทศไทยเราตรงนี้ไม่ได้เสียที่ดิน และก็ประชาชนก็ไม่ได้เดือดร้อนตามแนวชายแดนที่ทุกวันนี้
ครับ
ครับทีนี้ก็ส่งเอกสารเนี่ยเรื่องส่งเอกสารเนี่ยถ้าจะทบทวนนี่ ยาก ข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เกาะช้าง ไปไปส่งก็รับเรียบร้อย อันนั้นครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ มาท่านนายกทักษิณประชุมสัญจรอยู่ที่เกาะช้าง ก็ไปส่ง ไปประมาณหกสิบกว่าคนที่ที่พวกชาวบ้านที่ไปด้วยกันน่ะนะ ก็มี อาจารย์เฉลิม ที่ ท่านว่าท่านรู้จักอยู่ในคณะรัฐมนตรีพรรคพวกเยอะท่านก็พาไปก็ไปส่งด้วยกัน ครั้งสอง อันนั้นก็นายกทักษิณและครั้งสองก็ท่านนายกทักษิณมาที่ ฟาร์มโคนมวังน้ำเย็น ก็ผมก็ยื่นให้กับมืออีกตรงนี้อันนี้ผมยื่นให้กับมือเองอตอนที่อยู่เกาะช้างไปยื่นสองสามคนก็ไปรวมกันก็
ครับ
ท่านปัญญา ชาติลักษณ์หรืออะไรเนี่ย
เรายื่นหนังสือแล้วก็ส่งเอกสารหลักฐานเอกสารสิทธิ์อะไรเรียบร้อย
พร้อมหมดเลยครับทุกอย่าง
ว่าชาวบ้านทุกคนมีเอกสารสิทธิ์
ครับ
นะครับ
แต่ทีนี้ พอส่งเสร็จก็ มารอบสองก็มาส่งที่วังน้ำเย็นก็เอกสารก็ครบทุกคนที่เดือดร้อนอ่ะ แล้ว ก็มาช่วงหลังก็มีที่เหมือนจ่าสิบเอกนาทีที่ชี้แจงไปว่าได้ส่งเอกสารผ่านทาง คุณพรพลก็เป็นคนพรรคประชาธิปัตย์ แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้รับเอกสารก็ไป ตั้งกระทู้ถามที่ ที่รัฐสภา ตัวนั้นเทปก็มีครับทุกวันนี้เทปก็อยู่ ที่ ที่ประชุมที่รัฐสภาเทปคุณอลงกรณ์ตั้งกระทู้ถาม พลเอกชวลิต ในวันนั้นประชุมรัฐสภาท่านนายกทักษิณไม่อยู่ ท่านชวลิตรักษาการแทนก็ตอบกระทู้ถาม แต่ตอบกระทู้ถามก็ดีใจตอนนั้นคิดว่า ยังไม่ได้ก็คิดว่าจะได้การชดเชยที่เราไม่ได้ทำกิน
อืม
ตรงนั้น
ครับ
ทางท่านชวลิตก็ต้องตอบแทนเขาที่เขาไม่ได้ทำกินมาหลายปีแล้ว ต้องตอบแทนอย่างมากเลยตรงนี้ที่ตรงนี้ที่ที่ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนที่ศูนย์ อพยพศูนย์น้องจานเก่าเนี่ย เขาก็รู้ว่าเป็นที่ของไทย ทีนี้ก็ดีใจก็รออยู่ก็ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า
เราก็เสียภาษี
ก็ภาษีนี้
เราเสียภาษี
ไม่ต้องพูดถึงต้องเสียทุกคนเพราะทุกวันนี้
ครับ
คือถ้าเราไม่เสียเดี๋ยวทางอำเภอจะหาว่าคุณขาดเสียภาษีคุณจะมาเรียกร้องได้ไง
อืม อืม
พวกผมก็พยายามบอกบอกบอกญาติพี่น้องต้องเสียภาษี
ครับตกลงมีเอกสารสิทธิ์
มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องเอ่อทีนี้
เสียภาษีทุกปี แต่เข้าไปทำกินไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้ ก็มีอีกช่วงหนึ่ง ช่วงที่โค้งสุดท้ายคือกระทรวงการต่างประเทศมาประชุมที่อรัญประเทศกระทรวงการ ต่างประเทศกัมพูชา ทางของเราด้วยผบทบก็มาด้วยตรงนี้ คือตัวเนี้ยคือผมให้เกียรติ นายอำเภอโคกสูง นายอำเภออรัญประเทศ คือชาวบ้านมาจะมาประท้วงที่หน้าโรงแรมอินโดจีนวันนั้นมีประชุมคณะรัฐมนตรีมาประชุมเรื่องเขาพระวิหารแต่มาประชุมที่โรงแรมอินโดจีน ตรงนั้นชุดนั้น ชาวบ้านก็มาที่บ้านผม ผม ก็เออถ้า ยังไงก็รวบรวมเอกสารมาทางนายอำเภอวิ่งแก่นมาหาผมเลยมาขอร้องขอความช่วยเหลือว่าขอร้องอย่าให้ประชาชนไปประท้วงที่หน้าโรงแรมอินโดจีน
อืม
ประชาชนก็เข้าไปหลังบ้านผมผมก็ผลักให้ไปหลังบ้าน ที่บอกว่าให้ให้ช่วยผมหน่อยทางนายอำเภอยุทธนาเนี่ยทุกวันนี่แหละก็ขอร้องว่าพี่เล็ก ชื่อเล่นผมชื่อเล็กที่ว่าให้ช่วยผมหน่อยอย่าให้ประชาชนออกไปประท้วงที่หน้าโรงแรม
อืม
ผมก็ช่วย
ครับ
ก็มีนายอำเภออรัญประเทศ ท่านถาวรสฤษดิ์วณิชเจ้าของพื้นที่ในอำเภออรัญประเทศ ก็มาที่หน้าบ้าน มาที่หน้าบ้านมาบริเวณบ้านผมเลยมาวุ่นวายอยู่แล้วนะนักข่าวนักอะไรมาเต็มหน้าบ้าน
อืม
ก็มีปวุโสอริยันท่าใหญ่เป็นผู้เรียบเรียงเอกสารที่จะเป็นตัวแทนให้พวกชาวบ้านตรงนี้ไม่ให้ชาวบ้านออกไปประท้วง
ครับ
ตรงหน้าโรงแรม
ครับ
ทีนี้ ก็ได้เรียบเรียงเอกสารสดก็นายอำเภอ อำเภอโคกสูงปัจจุบันนี้ กับนายอำเภออรัญประเทศท่านปลดเกษียณไปแล้วท่านนายอำเภออรัญประเทศ ก็รับมอบเอกสาร ไปสองสองชุดใส่กระซองสีน้ำตาลอย่างใหญ่ว่าจะดำเนินการให้แต่ขอร้องไม่ให้ออกไปประท้วงที่หน้าโรงแรม จุดนั้นผมก็ห้ามพวกพ่อแม่พี่น้องทุกคนไม่ต้องไปทางอำเภอสองท่านนี้เป็นตัวแทนกับปอาวุโสปอริยันท่าใหญ่เป็นตัวแทนให้ พวกผมก็สบายใจ ก็ดี
อืม
ที่เริ่มแรก ก็ผลสุดครั้งสุดท้ายก็เรื่องที่จะไปออกโฉนด ที่ยื่นเอกสารสิทธิ์กรมที่ดิน
อืม
เนี่ยที่พอดี แม่บ้าน ยื่นเอกสารไปข้ามลวดหนามไปวัดไม่ได้ ผมก็มีคนรู้จักที่ ที่กรุงเทพอ่ะที่รัฐสภา ก็บอกว่า ผมจะหาวิธียังไงที่ทาง ตามแนวชายแดนที่ ที่พื้นที่ประเทศไทยด้วยก็ที่ของพวกผมที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย ไปออกเอกสารเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ทำไง พี่เล็กรีบมาประชุมที่รัฐสภาเลย ผมก็เข้าที่รัฐสภาหอบแฟ้มไปไปประชุมที่รัฐสภา ไปสองครั้งไปที่พวก กรรมาธิการชายแดนน่ะนะมาก็ไปร่วมประชุมสองครั้ง
อืม
ไปชุมที่รัฐสภา
ครับ
ทีนี้ ประธาน คนที่เป็นประธานกรรมาธิการชายแดนก็เข้ามาประชุมร่วมกันกับผมหมด ทีนี้ทิ้งรับปากผมเลยครั้งที่สองรับปากครั้งที่แรกก็ประธานคนเก่าที่ได้ปลดเกษียณไปแล้ว
ครับ
อืมก็ มานัดวันมาก็มาประชุมกันครั้งแรกก็มาประชุมก่อนที่จะเข้าพื้นที่ก็มาประชุมที่อำเภออรัญประเทศก่อนอืมวางแผนว่าที่ประชุมอยู่ที่รัฐสภารับปากกับผมเลย ท่านท่าน ประธานกรรมาธิการชายแดนว่า พี่นายก เดี๋ยวผมจะไปก็นัดวันผมเลยทีนี้
ครับ
ก็ลงมาพื้นที่มาก็มาแต่มาประชุม นัดหมายกำหนดที่ว่าจะไปจุดไหนก่อนที่อำเภออรัญประเทศแล้วก็ ลงไปถือพื้นที่ตรงที่เกิดมีปัญหาพิพาท แต่เรื่องตรงนี้ท่านกรรมาธิการไปผมก็บอกไปถึงพอจุดที่พวกผมถูกจับ
อืม
ผมก็เชิญเลยไปไปทานไปกับผมเลยแล้วก็ไปกับตำรวจเจ้าหน้าที่นี่ ไปเหยียบหลักเขตให้ที่เหมือนท่านว่าจะไปเหยียบหลักเขตกับผม
อืม
ให้ให้จนได้
ไปเหยียบหลักเขตกันเลย
แต่ที่จริงก็มาอยู่บนถนนหลังถนนสีเพนไม่ยอมลงอ้าว
ครับ ครับ
ท่านประธานทำไมไม่ไปกับผมล่ะที่พูดกับผมที่รัฐสภาทำไมบอกว่าจะไป
อยู่แค่คือคือประธานอยู่แค่ถนนสีเพนใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ยอมลงไปสำรวจหลักเขตด้วยกันเพราะอะไรครับ
ไม่ยอมไปลงไปเลยก็ชี้ดูเฉยๆชี้มือชี้เท้ากันเลยนะแต่ แป๊บเดียว ประธานทำไมไม่ไปอ่ะผมมีหน้าที่มาแค่นี้อ้าวผมเสียความรู้สึกดิท่านบอกพูดกับผมว่ายังไงว่าจะไปเหยียบหลักเขตด้วยตาตัวเองอ่ะ
อืม
เอาความแท้ความจริงมาพูดกันเนี่ย มีผมมีหน้าที่มาแค่นี้ครับ
อืม
พูดแค่นี้
มาแค่ถนนสีเพนนะครับ
ผม ไม่ถึงห้านาที รถหายเลย
อืมอืม
รีบหนีเลย
อืมครับ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเออที่ผมไปจุดนี้มันอยู่ในระบบอย่างนี้ เราก็ต้องเหนื่อยอีกนะผมบอกงี้นะ
ครับ ครับทีนี้พ่อแม่พี่น้อง คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าที่มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่มีปัญหานี้
ครับ นี่ยังมาไม่หมดครับ
ครับครับจริงๆมีประมาณสักกี่รายครับที่ที่เจอปัญหาแบบเดียวกัน
มันมีพื้นที่มันมีสองโซนโซน พื้นที่ที่ตรงกัมพูชามายึดที่อยู่ปัจจุบันที่ศูนย์น้องจานเก่านี้ มันจะเป็นสคหนึ่ง อีกโซนสองจากสี่สิบแปดมาสี่สิบเก้าตรงที่เสาไฟ ที่ รัฐบาลหรือเอกชนก็ไม่รู้ที่ขายไฟเข้าไปกัมพูชาตรงนั้นก็จุดนาผมอีกแปลงหนึ่งตรงนี้ที่เสาไฟลงอ่ะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นนสสอง
ครับ
ก็ยื่นหมดว่าจะไปออกเอกสารสิทธิ์กันแต่ยื่นก็จริงทุกคนแต่มันไปวัดไม่ได้
ครับ อืมอืม
นา แต่ละคนละคน ที่แถว ทิศใต้อ่างศิลาเนี่ย พ่อแม่จับจองไว้กว้างสองเส้นยาวกิโลหนึ่ง
ครับ ครับครับ